นี่นะครับวิธีใช้ก็ เปิดออกมาคือตัวนี้คือเปิดอ่ะเปิดตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ตัวนี้คือเร่งเสียงนะครับ แล้วก็ฟังนะครับนี่ เสียงที่ได้ยินมานะครับอาศัยแรงสั่นสะเทือนของผนัง เอาไว้สำหรับกำแพงนะครับเปิดปุ๊บ นี่ เสียงจะดัง นี่ นี่นะครับ ครับก็มาดูเครื่องฟังอ่า เครื่องฟังทะลุกำแพงนะครับไว้สำหรับอ่า สำหรับฟังทะลุเครื่องทะลุกำแพงแล้วก็ ไว้สำหรับอ่าฟังเสียงน้ำรั่ว ในกำแพงนะครับในคอนโดพวกนี้ครับ เนี่ยครับอุปกรณ์ก็จะมีตามนี้นะครับอ่าอุปกรณ์ตัวนี้มันจะสามารถฟังทะลุกำแพงได้นะครับฟังเสียงทะลุกำแพงได้ จะกำจะกำลังขยายประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน เท่านะครับเสียงจะขยาย ห้าพัน เท่า ตัวแถมก็จะมีตัวหูฟังนะครับแล้วก็ต้องอะแดปตัวสายชาร์จนะครับเข้าตรงนี้แล้วเปิด ก็เสียบหูฟังนะครับแล้วก็เปิด เปิดตัวนี้นะครับเปิดออกมานะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีการฟังทะลุกำแพงกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเพราะจะเอาไว้สำหรับฟังเสียงที่อยู่กำแพงอีกฟากหนึ่งนะครับกำลังขยายของเสียงเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพัน เท่านะครับ ห้าพัน เท่าของเสียงที่ได้ยินมานะครับอาศัยแรงสั่นสะเทือนของผนัง เอาไว้สำหรับ งานคอนโดงานซ่อมนะครับงานซ่อมท่อประปานะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าใช้ยังไง นี่นะครับวิธีใช้ก็ เปิดออกมาคือตัวนี้คือเปิดอ่ะเปิดตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ตัวนี้คือเร่งเสียงนะครับ แล้วก็ฟังนะครับนี่ เป็นประมาณนี้นะครับคุณก็จะได้ยินเสียงนะครับถ้าเป็นเสียงน้ำร้องข้างผนังอ่ะคุณจะได้ยินเป็นเสียงผนังเลยนะครับเสียงน้ำติ๊ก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 เลยครับน้ำไหล นี่นะครับ ถ้าเสียงข้างห้องก็ได้ยินเลยนะครับ วันนี้ นี่ นะครับ นี่นะครับเราจะใช้ลำโพงต่อกับลำโพงนะครับแล้วเปิด ตัว ฟังเสียงข้างกำแพงนะครับเปิดปุ๊บ นี่เสียงปุ๊บ นี่เสียงมันจะดังอย่างนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ เนี่ยเสียงมันจะดังนะครับ ก็มีอะไรเสียงดังบ้างนะครับโอเคก็สายสายที่ท่านดูประมาณนี้นะครับ